अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँอัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะที่นี่ที่ปากีสถานค่ะการเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและวันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูด ในหัวข้อเรื่องนะคะเจอกันกับสามีได้อย่างไรนะคะนะ จริงๆแล้วก็มี คอมเมนต์คำถามมาหลายคนมากนะคะ <laughs> แต่ว่าขวัญก็ยังไม่ได้มาตอบให้สักทีหนึ่งนะคะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยขวัญก็เคยพูดมาในคลิปวิดีโอเมื่อปีที่แล้วมั้งแต่นานนานๆมาแล้วแต่ก็คือเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะยังไม่รู้เนาะวันนี้นะคะขวัญก็จะมาเล่าให้ฟังนะคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะแบบเป็นอะไรที่ชิลๆไม่แบบซีเรียสไม่คิ้วขมวดนะคะนะก็จะแบบพูดไปขำไปนะทุกคนคือแบบว่าเล่าไปขำไปนะคือ ขวัญกับสามีนี่นะ กว่าจะได้มาเจอกันเนาะ <laughs> ก็ นะคะ คุยกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะนะกว่าจะได้มาเจอกันเนาะแต่ว่าคือมันเป็นอะไรที่จะบอกว่าตลกไหมก็ มันก็ไม่เชิงว่าตลกนะคะทุกคนมันก็คือนั่นแหละเหมือนหัวข้อที่ผ่านมานะที่ขวัญบอกว่า รักผ่านทางโซเชียลเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่านะคะมีจริงนะคะนะเพราะว่าขวัญก็เจอสามี ผ่านช่องทางโซเชียลเช่นกันนะคะคือขวัญกับสามีเนี่ย เจอกันผ่านทาง Facebook นะคะทุกคนคือตอนแรกเนี่ยมันจะมีอยู่ผู้ชายนี่แหละ2คนนะคะ add Facebook ขวัญมานะแต่ขวัญไม่รู้อะว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะคะแต่ว่าขวัญไม่ได้คุยกับสามีนะทุกคนแต่ขวัญคุยกับอีกคนนึงอะอีกคนแต่ปรากฏว่าอีกคนนั้นน่ะมันเป็นแก๊งต้มตุ๋นนะทุกคนมันเป็นแก๊งต้มตุ๋นนะคะนะก็คือแบบอะไรอะโปรไฟล์ก็ดีแบบข้อความหากันทุกวันบอกรักนู่นนี่นั่นนะคะสุดท้ายก็คือขวัญจับได้ไงขวัญจับได้ก็คือแบบบล็อกทุกอย่างคือบล็อกไปเลยอะไม่ใช่ขวัญบล็อกเขานะเขานั่นแหละบล็อกขวัญนะคะโอ๊ยพูดไปก็แบบเหน่อเขานั่นแหละเป็นคนที่บล็อกทุกช่องทางที่ติดต่อกับขวัญนะคะนะเพราะว่าขวัญรู้ไงว่าพวกมันน่ะเป็นแก๊งต้มตุ๋นเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย คือขวัญแบบจับไต๋ได้อะพอหลังจากนั้นก็คือมันบล็อกขวัญทุกทางเลยนะคะนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเสียเวลาคุยกับคนนั้นไปนานมากนะทุกคนนานหลายเดือนมากนะคะนะคือแต่ว่าสำหรับสามีเนี่ยคือ add เฟซมาก็จริงรับก็จริงนะคะแต่คือแบบคุยกันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นน่ะทุกคนเหมือนคุยกันธรรมดาทักทายกันธรรมดาน่ะแต่ว่าไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเหมือนกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ แต่สุดท้ายแล้วก็เนาะทุกอย่างมันก็ถูกกำหนดมาไว้แล้วเนาะเราจะเป็นคู่กันนะคะนะก็สุดท้ายก็ได้มาเจอกันกับสามีนะคะนะซึ่งผ่านทาง Facebook นั่นเองนะคะนะแต่มันก็เป็นอะไรที่แบบตลกอะทุกคนคือเราอะ เจอกันไม่ได้เจอกันนานนะทุกคนเจอกันแบบไม่กี่วันน่ะคือสามีก็ขอแต่งงานเลยขวัญก็แบบ อึ้งอยู่สักพักหนึ่งนะคะนะเพราะว่า คือ ขวัญก็ คือเข้าใจไหมว่าการที่อยู่คนเดียวอะการใช้ชีวิตโสดมันเป็นอะไรที่แบบคิดเองทำเองคือทุกอย่างต้องทำเองอะทุกคนเข้าใจไหมอยู่ดีๆจะมีคนมาแบบขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเฮ้ยมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่แกขออะตอนที่เจอหน้าเราใช่ไหมแล้วแกบอกเออแต่งงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะทุกคนแค่แบบนั่งคุยกันอย่างเงี้ยคือแต่งงานกันไหมอะไรอย่างเงี้ยพูดอย่างงี้เลยนะขวัญก็แบบขอเวลาคิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือมันเร็วไปไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นขวัญอายุ24อะหลุดอีกแล้ว24หรือ25นี่แหละ24ย่างจะ25นี่แหละทุกคนค่ะคือยังไม่ได้อายุเยอะอะไรนะคือแบบใช้ชีวิตโสดยังไม่คุ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยู่ดีๆก็แบบเออมาขอเราแต่งงานขวัญก็เลยบอกว่างั้นก็ขอเวลาหน่อยสักเดือนหรือ2เดือนอะไรอย่างเงี้ยขอคิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันเร็วไปอะไรอย่างเงี้ย คือขวัญก็ เฮ้ยมันเป็นอะไรที่ทำใจยากนะทุกคนอยู่ดีๆก็แบบจะมีคนมาขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยคือขวัญก็คุยกับทางบ้านนะคะบอกแม่ คุยกันกับแม่นะคะนะคือขวัญไม่มีพ่อนะทุกคนคือพ่อก็เป็นพ่อน้าคือพ่อเลี้ยงอะเออไม่ใช่พ่อจริงๆนะแต่ขวัญก็ไม่ได้คุยกับแกขวัญคุยแค่กับแม่นะคะนะ แล้วทีนี้แม่ก็บอกว่าอ้าวก็แล้วแต่มึงสิอะไรเงี้ยคือคนภาษาโน้นนะเขาก็แบบมึงๆกูๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็แล้วแต่มึงสิอะไรเงี้ยมึงโตแล้วอะไรเงี้ยมาถามกูก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงอะไรเงี้ยมึงมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ตัดสินใจเองเลยอะไรอย่างเงี้ยอ้าวแล้วแม่ไม่เอาค่าสินสอดอะไรอ้าวถ้ามีก็เอาถ้ามีก็ให้แม่ก็บอกอย่างเงี้ยคือขวัญก็ไม่ได้เรียกค่าสินสอดอะไรแพงนะคะทุกคนก็คือเออนั่นแหละคือเราเจอกันโดยที่ไม่ได้แบบตั้งใจอะทุกคนเออแบบนัดมาเจอกันแล้วก็อยู่ดีก็แบบขอกันแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะพอเจอกันเสร็จขอกันแต่งงานขวัญก็แยกย้ายนะคะเออแยกย้ายกันนะคะนะแล้วก็ขวัญก็มาทำงานของขวัญต่อ แกก็ทำงานของแกต่อนะคะจากนั้นก็แบบคุยกันธรรมดาทักทายกันธรรมดานะคะผ่านไปเดือนหนึ่งเกือบจะ2เดือนแกก็ ถามมาอีกว่าตกลงยังไงเออจะแต่งงานไหมอะไรอย่างเงี้ย เออขวัญก็แบบคิดอยู่สักพักหนึ่งเนาะคิดต่อไปอีกประมาณเป็นอาทิตย์เลยนะทุกคนก็แบบสุดท้ายก็แกก็ถามมาอีกนะขวัญก็บอกเออโอเคตกลงก็ตกลงอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นนะทุกคนก็เรื่องยาวเลยแหละก็ต้องเดินเรื่องโน่นนี่นั่นสารพัดต้องลาออกจากงานต้องเดินเรื่องขอแต่งงานต้องทำพาสปอร์ตใหม่ต้องทำบัตรประชาชนใหม่นู่นนี่นั่นหลายเรื่องมากนะคะอันนั้นยกไว้ก่อนนะคะนะนั่นแหละสิ่งที่ขวัญเจอกันกับสามีนะคะคือ ขวัญเจอกันผ่านทาง Facebook นะทุกคนคือขวัญไม่คิดหรอกนะคะว่า ความรักที่มันผ่านทาง โซเชียล อย่าง Facebook เนี่ยมันจะทำให้ความรัก ความไว้ใจความเชื่อใจความ ที่แบบ ไม่เคยเกิดขึ้นเมื่อ7ปีที่แล้วมันจะได้มาอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคนมันจะได้แบบแต่งงานกันต้องมาอยู่ด้วยกันต้องย้ายมาอยู่ด้วยกันต้อง มาอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยานะขวัญไม่ได้คิดถึงขั้นขนาดนั้นนะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องขอบคุณ Facebook นะที่แบบต้อง ที่ ได้มาเจอคนที่ดีนะคะนะขวัญก็อยากให้ทุกคนได้เจอคนที่ดีเหมือนที่ขวัญเจอนะคะนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เลิศเลอ perfect ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไร 100% นะทุกคนแต่ก็คือเป็นคนดีมีศาสนานะคะรวยศาสนาคือทุกอย่างมันก็รวยไปแล้วอะทุกคนเข้าใจไหม ไม่มีใครหรอกที่อยากจะไม่รวยขวัญก็อยากรวยนะคะนะเพราะว่าอยากให้ครอบครัวอยู่ดีสบายนะคะนะไม่ต้องแบบพึ่งพาใครนะคะนะแต่จริงๆแล้วมันก็มีถึงจุดนี้ได้ขวัญก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะคะก็คือดีแล้วที่เราไม่ต้องแบบลำบากไม่ต้องแบบทำงานเขาไม่ต้องให้เราต้องดิ้นรนอะไรมากมายนะคะนะคืออยากทำอะไรก็ทำนะคะนะเพราะฉะนั้นขวัญก็ต้องขอบคุณ อัลเลาะห์นะคะที่ให้ขวัญได้เจอกับคนที่ดีๆนะคะนะคือเอาง่ายๆนะคะว่าเราเป็นแบบไหนเราก็จะได้เจอคนแบบนั้นนะคะนะ ซึ่งขวัญก็ได้มาเจอกับสามีนี่แหละนะคะนะ เออคือมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะทุกคนคือเพื่อนก็แบบเพื่อนที่รู้จักกันก็แบบมันจะเชื่อได้เหรอน้องขวัญมันจะเชื่อได้เหรอขวัญมันจะแบบไว้ใจได้เหรอมันแน่ใจแล้วเหรอว่าจะแบบไปแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยคิดดูว่า ผู้จัดการน่ะที่แบบบริษัทที่ขวัญทำงานอยู่อะ กับที่ทำงานกันกับเพื่อนขวัญน่ะแกจนบอกว่าถ้าสมมุติว่าไปแล้วมันไม่โอเคมันไม่มีที่ไปมันไปไม่รอดงี้ก็กลับมานะอะไรเงี้ยแกพูดอย่างงี้เลยนะคือขวัญก็แบบมีความรู้สึกว่าโอเคนะแกก็ยังแบบ <tsk> ใจดีกับเราที่แบบถ้าสมมุติว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหาอะไรแกก็อยากจะให้เรากลับมาทำงานที่เดิมอะไรเงี้ยนะคะตอนนั้นที่ขวัญทำงานอยู่นะแล้วลาออกอะไรอย่างเงี้ยนะคือขวัญก็นั่นแหละเอาวะอะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจแล้วคือต้องยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะนะเพราะฉะนั้นก็เดินหน้าต่อไปนะคะก็จนมาถึงทุกวันนี้นะทุกคนค่ะ ขวัญก็ไม่รู้ว่ามันผ่านอะไรมาบ้างนะเมื่อ7ปีที่แล้วอะตั้งแต่เดือนวันแรกเดือนแรก วันแรกอาทิตย์แรกเดือนแรกปีแรกมันผ่านมาจนมา2ปี3ปี4ปี5ปีณปัจจุบันนี้7ปีจะ8ปีแล้วนะทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบ นานมากนะนานมากๆเลยนะคะแต่ว่าคือถ้า สำหรับขวัญเหรอขวัญคิดว่ามันแป๊บเดียวอะคนอื่นอาจจะคิดว่ามันนานมาก แล้วไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วชีวิตแบบอยู่ยังไงอะไรเงี้ยขวัญ เปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนนะคะทุกคนจากที่แบบมีความคิดเป็นเด็กนะคะนะคิดมี เป็นคนโมโหร้อนโมโหร้ายนะทุกคน พูดกระโชกโฮกฮากพูดไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยคือพอมาถึงจุดๆหนึ่งนะอายุบางทีมันก็เปลี่ยนความคิดของคนเราเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะเปลี่ยนได้นะคะนะเพราะฉะนั้นก็ นะการได้เจอกับคนดีนะคะนะการได้เจอกับ คนที่เป็นผู้นำการที่ได้เจอกับคนที่สามารถที่จะอยู่กับเราแล้วมีความสุขเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะขอให้ได้เจอคนที่ดีๆเหมือนที่ขวัญเจอนะคะขอให้ได้เจอสิ่งที่ดีๆเหมือนที่ขวัญเจอนะคะนะถึงแม้ว่าชีวิตมันจะไม่ได้เลิศเลอ perfect สมบูรณ์แบบมีรถใหญ่ๆขับมีบ้านหลังใหญ่ๆอยู่นะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยสิ่งนั้นน่ะมันก็เป็นสิ่งนอกกายนะคะไม่ตายก็หาใหม่ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ไม่สายนะคะถ้าชีวิตเรายังมีลมหายใจอยู่นะคะนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ขวัญก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะทุกคนคือนั่นแหละการที่ขวัญเจอกับสามีมานะคะมันก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบ ฟังดูแล้วแบบไร้สาระนะทุกคน เจอกันทาง Facebook เหรออะไรอย่างเงี้ยคือมีแต่คนถามอะ เจอกับสามียังไงอย่างเงี้ยผ่านทาง Facebook เงี้ยเขาก็หัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไม่ใช่ก็ได้มาแต่งงานกันอยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้แหละนะคะนะขวัญก็อยากจะให้หลายๆคนเจอเหมือนขวัญเนาะแต่ว่าบางทีเนี่ย การที่เราจะ เจอคนดีๆใน Facebook หรือว่าในโซเชียลต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะทุกคนไม่ใช่ว่า ต้อง มาเชื่อขวัญ 100% ว่าอุ๊ยขวัญเจอสามีใน Facebook คือแบบเจอดีมากอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วบางทีมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นก็การที่เราเลือกใครสักคนจะมาเป็นคู่ชีวิตเราเนี่ยดูให้มันดีๆนะคะนะเลือกให้มันดีๆเนาะ ที่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบภาษาบ้านขวัญเนาะเลือกไร้ได้บงอะนะจริงๆแล้วได้บงก็ให้มันได้ไปนะทุกคน <laughs> คือแบบว่าจริงๆแล้วการที่เราเลือกดีมันก็ต้องได้ดีใช่ไหมมันก็ต้องเลือกหน่อยแหละนะเห็นว่ากระเดยเนาะเห็นว่ามาโพโลเพเลมาก็จะจับเอาเลยอย่างเงี้ยมันก็โอ้ยเนาะ ว่าแล้วก็แบบกรองๆคัดๆแบบล้างน้ำหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะคะนะ พูดถึงเรื่องเจอกันกับสามีมันก็ยืดยาวนะคะทุกคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับใครที่แบบกำลังคุยกันกับแฟนหรือว่า กำลังคบหากันกับใครผ่านทาง Facebook นะคะนะขวัญก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทุกอย่างมันราบรื่นเนาะขอให้ได้เจอคนดีๆนะคะคนที่แบบรักเราจริงๆนะคะนะใครที่แบบมาแบบเหมือนแบบ มาหลอกมา เพื่อที่จะให้ซื้อของให้ส่งเงินให้หรือว่ามาแก้เหงาอย่างเงี้ยอย่างนั้นน่ะอย่าไปคุยกับเขาเลยพอเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าแบบ มาแบบจริงใจกับเราจริงๆก็คุยๆไปเถอะค่ะเผื่อว่าวันหนึ่งได้เจอกันจะได้แต่งงานกันจริงๆนะคะนะมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเรานะคะนะ ขวัญก็หวังว่า <laughs> น้องแมวอะขวัญก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามารับฟังเนาะนะคะถ้าสมมติว่าใครมีคำถามหรือว่าอยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโออะไรเกี่ยวกับปากีสถานก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะนะขวัญก็จะแปะลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆจะส่งข้อความเข้ามาสอบถามกันส่วนตัวนะคะนะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ